สลับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเป็นเหยื่อผู้หญิงสามคนนะคะ ที่ถูกหลอกให้ไปทำเป็นคอลเซ็นเตอร์
อืม
เป็นเดือนเลยนะที่ถูกทำแบบนี้นะก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือออกมา
ครับ
ทีนี้เนี่ยทั้งสามคนเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยถูกบังคับให้ต้องโทรหาเหยื่ออย่างน้อยๆห้าร้อยสายทุกวัน
อื้อฮือ
และถ้าทำไม่ได้คุณผู้ชมตรงนี้น่าตกใจมากเขาบอกว่าจะถูกส่งไปขายตัวหรือไม่ก็ถูกซ้อมจนตาย
ครับ อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหยื่อนะคะเราลองไปฟังสิ่งที่เด็กทั้งสามคนนี้ต้องทำกันค่ะ
ครับ
ข้อมูลของคุณทำไมไปอยู่กับมือของนางสาวประภาพรได้ ถ้าคุณไม่ได้เปิดจริงๆ ตรงนี้คือได้พบของกลางคือสมุดบัญชียี่สิบสี่เล่มบัตร เอ ที เอ็ม สิบหกใบ
อืม
เงินสดนะคะหกแสนบาท คือตรงนี้หนึ่งในยี่สิบสี่เล่มนี้มันเปิดภายใต้ชื่อของคุณพร้อมกำกับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของคุณที่เปิดบัญชีธนาคารเล่มนี้ขึ้นมา
อืม
เขาจะบอกหมายเลขบัตรประชาชนของเขาที่สามหลักมันจะมีอยู่
อืมเอา
ซึ่งมันตรงแล้วเขาก็ต้องเชื่อ
นี่ค่ะคือเหยื่อเนี่ยนี่กำลังเปิดเผยนะ
ครับ
ข้อมูลเป็นเทคนิคที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาใช้ในการหลอกเหยื่อก็จะบอกข้อมูลที่สำคัญก็คือเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
ครับ
ทีนี้พอบอกปุ๊บข้อมูลมันตรงเหยื่อก็จะหลงเชื่อค่ะว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้จริงๆก็มีการโอนเงินไปให้
อืม อ่า น่าสงสัยตรงที่เลขประชาชนน่ะ
เออ
มันไปอย่างนั้นได้ยังไงอะใช่ไหม
นั่นน่ะสิข้อมูลหลุดจากคราวไหนนะคะ
ครับ
ทีนี้ย้อนเหตุการณ์นี้นะคะทางดร.คำผองตีราชประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภาคอีสานเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะได้ไปช่วยเหลือผู้หญิงสามคนคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีอีกสองคนยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะอายุ สิบสี่ ทั้งคู่
ครับ
ออกมาจากการถูกกักขังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดสามคนนี้คือเป็นญาติกันเป็นชาวนครราชสีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะทั้งสามคนเนี่ยหายออกไปจากบ้านตอนแรกบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดแต่หลังจากนั้นได้วิดีโอคอลกลับมาบอกญาติว่าถูกพาตัวไปกักขังอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านญาติก็เลยไปแจ้งความแล้วก็มีการประสานหลายหน่วยงานนะคะจนกระทั่งช่วยเหลือกลับมาได้สำเร็จ
อืม
ผู้เสียหายเขาเล่าแบบนี้ค่ะว่าได้หางานทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็บังเอิญเข้าไปในเว็บพนันออนไลน์แห่งหนึ่งก็เลยสอบถามข้อมูลผ่านทาง
อ่า
Facebook เบื้องต้นเห็นว่ามีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตอบไลน์สมาชิกเงินเดือนน่ะ สองหมื่นห้าพัน เลยค่ะ
ครับโอ้เงินเดือนสูงนะ
คือเห็นผลตอบแทนสูงเงินเดือนเยอะก็เลยชักชวนกันอ่ะเราไปทำงานที่นี่จากนั้นขึ้นรถโดยสาร ไปยังด่านพรมแดนจังหวัดสระแก้ว
ครับ
พอไปถึงก็มีคนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขามารอรับ พาข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติ
อืม
แล้วพอข้ามไปปุ๊บก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งมารอรับเพื่อที่จะพาตัวไปสถานที่ทำงาน พอไปถึงเริ่มแรกก็จะมีคนที่อ้างว่าเป็นนายจ้าง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนจีนนะคะ ให้ทดสอบทำงานก็คือตำแหน่งที่สมัครไปค่ะ พนักงานตอบไลน์ซึ่งเขาบอกว่าต้องพิมพ์ข้อความที่กำหนดอย่างน้อย สามสิบ คำต่อนาที
โอ้
อุ้ย
มีการทดสอบด้วย
มัน มันเยอะใช่ไหมสามสิบคำต่อนาทีเหมือนทดสอบพิมพ์เลยอะ
เหมือนเวลา เราไปสมัครงานเมื่อก่อนต้องบอกว่าทดสอบพิมพ์ดีดอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าอ่าอันนี้อ่ะคุณจะเป็นพนักงานตอบไลน์ใช่ไหม ต้องพิมพ์ให้ได้เร็วขนาดนี้
โอ้โห
ปรากฏว่าทั้งสามคนไม่ผ่านค่ะเงื่อนไขนี้ก็เลยถูกส่งตัวไปทำงานตำแหน่งอื่นแทนค่ะ
อ่า อืมโดยมีการเล่าเพิ่มเติมบอกว่าต้องไปยังตึกใหญ่ห้าชั้นนะครับในนั้นมีคนไทยนับร้อยนั่งทำงานแล้วบอกว่ามีโทรศัพท์เนี่ยอยู่เต็มตึกไปหมด
อ่า
พวกเธอถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็น คอลเซ็นเตอร์ ถ้าไม่ยอมทำจะถูกช็อตด้วยไฟฟ้าทำร้ายร่างกายแต่ถ้าทำตามก็จะได้รับเงินเดือนเป็นเงิน
ค่ะ
สองหมื่น บาทต่อเดือนหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ใช้โทรศัพท์ได้นอกเวลางานไม่เกินสี่ทุ่มนะครับโดยขอให้ทำงานแค่หนึ่งเดือนหลังจากนั้นจะกลับหรือจะอยู่ทำงานต่อก็ตามใจทั้งหมดก็เลยจำใจต้องทำตามนะฮะซึ่งเธอบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะมีคนที่ไม่ยอมทำตามถูกทำร้ายร่างกายทุกวันนะคุณจอท่านผู้ชมใครไม่ทำตามถูกทำร้ายจริงๆเธอบอกแบบนี้หนักสุดคือใช้ไม้เบสบอลตีจน คือมันหักไปหมดอะ จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับเธอเล่าแบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนวิธีการที่แก๊งนี้จะใช้ก็คือจะมีการให้โทรไปหลอกปลายสายให้หลงเชื่อด้วยวิธีการต่างๆซึ่งกลุ่มเด็กสาวจะได้รับกระดาษพร้อมข้อความประมาณว่าให้ปลอมเป็นตำรวจโทรไปหาคนไทยบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาคดีร้ายแรงแล้วก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นคราวนี้พอเหยื่อหลงเชื่อก็จะมีการยืนยันความบริสุทธิ์อาจจะถูกโอนสายไปยังระบบ เอ ไอ อีกท่อนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าพอโอนไปอีกท่อนึงแล้วเนี่ยระบบนั้นทำอะไรต่อเพราะพอถึงขั้นตอนนี้เธอบอกมันหมดหน้าที่ของพวกเธอแล้วนะครับโดยก่อนทำงานจริงจะใช้เวลาซ้อมบทพูดกันอยู่ประมาณเจ็ดวันแล้วแต่ละวันเนี่ยต้องโทรอย่างน้อย ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย หมายเลขถ้าใครทำไม่ได้ทำไม่ถึงจะถูกขายส่งไปอยู่ที่อื่นแทนโดยมีคนที่อยู่ในนั้นเล่าให้ฟังว่าบางคนถ้าทำไม่ได้นะถูกพาไปขายตัวหรือบางคนถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเหมือนกัน โหน่ากลัวนะครับถ้าเป็นจริงอย่างที่เธอเล่าเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ คือหนึ่งในเด็กสาวนะคะที่ช่วยออกมาได้เนี่ยบอกว่าต้องแกล้งทำเป็นเชื่อฟังเขา
อืม
ทำให้สามารถขอใช้โทรศัพท์ได้ เอ่อโดยตอนนั้นหลอกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหาเพื่อน ชวนให้มาทำงานด้วยกันเพิ่มเติม
อ๋อเออเออเออออกอุบายไปอืม
แต่ว่าในระหว่างนั้นก็ถือโอกาสโทรแจ้งข่าวให้ญาติรู้เป็นระยะระยะนะคะ
ครับ
จนกระทั่งก่อนวันที่ถูกนำตัวออกมา มีคนเอาเอกสารคล้ายกับใบแจ้งความคนหายที่มีรูปของตัวเองแล้วก็น้องๆมาให้ดูแล้วถามว่านี่ใช่ตัวเองหรือเปล่า พอตรวจสอบว่าเป็นคนที่ปรากฏรูปในเอกสารจริง ก็เลยมีคนมาเอาตัวของเธอแล้วก็น้องๆออกจากตึกจนสุดท้ายสามารถกลับได้ในที่สุดนะคะ
อืม
ก็เลยฝากเตือนคนที่คิดจะไปทำงานตามประกาศรับสมัครประเภทนี้ อย่าได้หลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ
ครับ